สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับติงลี่อีกเช่นเคยนะครับผมที่อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองครับผมนะครับวันนี้นะครับผมติงลี่จะพามารีวิวนะครับรุ่นนี้เลยนะครับเจ้า เอ็น พี แอล นะครับ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับตัวนี้นะครับ เอ็น พี แอล หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนี้นะครับเป็นสี่ รถสี่ล้อเล็กบรรทุกนะครับรุ่นนี้ใช่ไหมเออโอเคแมนอยู่ <laughs> นะครับเป็นรถสี่ล้อเล็กบรรทุกนะครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวติงลี่จะพาไป ชมนะครับก่อนส่งมอบนะครับพรุ่งนี้เราจะทำการส่งมอบนะครับหัวเชสซีนะครับ อ่า เอ็น แอล อาร์ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเป็นรถสี่ล้อบรรทุกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆรถกันครับผม นะครับ รุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับนะครับธุรกิจนะครับที่กำลังขยายตัวนะครับกำลังเปิดตัวแล้วก็สนใจรุ่นรถที่ราคาไม่แพงนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะครับ อืม ครับ นี่ก็สวยสดงดงามนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนตัวนี้คืออะไรเนี่ย พามาดูนิดนึงครับ อ๋อตัวนี้เป็นการรับประกันห้าปีนะครับจากบริษัทตรีเพชรอีซูเซล นะครับแล้วก็มี สายด่วนฮอตไลน์นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับโทรได้เลยครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด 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 นะครับ เดี๋ยวต้องรีบพาไปดูรอบคันครับผมไม่เสียเวลาพร่ำเพรื่อละ ไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมีพนักงานล้างรถ อยู่ด้านหลังไม่ต้องตกใจนะฮะ ตัวนี้เราทำการติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยครับฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม เกรดพรีเมียมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดู ดูรอบคันมันก็ไม่มีอะไรครับมีแต่หัวเชสซี <laughs> มีแต่หัวกับใส่ <laughs> นะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามทีเดียวครับผม นี่นี่ยางนะฮะ ไม่มีอะไรให้ดูครับให้ดูยางครับผม <laughs> โอเค นะครับ ครับนี่สวยครับสวยครับ เป็นสี่ล้อบรรทุกนะครับผมสี่ล้อบรรทุกแถมยางอะไหล่ให้ฟรีหนึ่งเส้นนะฮะ ออกที่อีซูซุคิงยนต์แถมยางอะไหล่ให้ฟรีหนึ่งเส้นนะฮะ <laughs> ฟรีหนึ่งเส้นนะฮะ ดูนะครับผมเรียบร้อยครับผมตัวนี้ พร้อมส่งมอบวันพรุ่งนี้ครับผม พร้อมส่งมอบวันพรุ่งนี้ครับ นี่ ดูเลยครับผม เชสซีใหญ่ นะครับผมเชสซีใหญ่เหมาะสำหรับการบรรทุกนะครับบางคนนะครับลูกค้าบางท่านนะครับใช้รถกระบะ นะครับซึ่งอาจจะดูว่ามันมัน มันเล็กไปนะครับต้องการเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม การบรรทุกนะครับก็สามารถเลือกใช้ตัวสี่ สี่สี่ล้อบรรทุกได้นะครับเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับ ครับ เชสซีใหญ่มากครับเชสซีใหญ่มาก อันนี้เป็นถังน้ำมัน นะครับถังน้ำมัน นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ หาดูยากครับรุ่นนี้ครับผมกว่าจะมาครับ สองปียังไม่ได้ขายสักคันเลยครับ <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวดูภายในครับผมนี่นะครับภายใน นะครับสวยสดงดงามตัวนี้เป็นเบาะไวนิลนะครับตัวนี้เป็นเบาะไวนิลนะครับสี น้ำตาลนะครับสีน้ำตาลสีเทา นะครับตัวนี้ทำความสะอาดง่ายนะครับมีเบรกมือนะครับ รถที่ไหนไม่มีเบรกมือให้ปะ <laughs> นะครับด้านนี้จะเป็นอัตราการเติมลมยางนะฮะ นี่นะครับเขาจะบอกว่า บรรทุกกี่ตันเติมกี่ น้ำหนักควรเติมลมยางเท่าไหร่แบบไหนยังไงนะครับอ่าอันนี้แรงดันลมต่างๆก็ก็มีให้ตรงนี้นะครับ โอเค ครับ ย้ำนะครับเป็นสี่ล้อเล็กนะครับบรรทุกนะครับผมสี่ล้อเล็กนะครับเดี๋ยวดู ด้านในเลยนะครับด้านในมีอะไรบ้างนะครับ โอ้แน่นอนครับมีวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ครับผม ผมเปิดมาปั๊บนี่มัน มาเลย อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีแอร์แถมให้ด้วยครับมีวิทยุแถมให้ด้วยครับตัวนี้ นะครับมีที่ต่อบุหรี่นะครับ โอเค สวยครับสวยโอเคเลยครับโอเคเลยเหมาะเลยครับเหมาะเลยนะครับ โอเค สวยงามครับสวยงามครับเดี๋ยวขอลงก่อนนิดนึงฮะ ลืมปิด กุญแจแถมให้สามดอกนะครับกุญแจ อ่ากุญแจแถมให้สามดอกนะฮะ โอเคนะครับผมก็นะครับ ฝากติดตามนะครับผม อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะครับผมนะครับบริการทุกระดับประทับใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับผม นะครับ หรือว่านะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป ดีๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวติงลี่จะลงคลิปให้ดูอีกนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ